เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ตักใส่จานแล้ว สำหรับยำ หอยนางรมของเราครับ ก็กลับสวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ เพจสู่ช่องอีสานฟิล์มนะครับเนาะ วันนี้ก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับ วันนี้ก็มีเมนูมาฝากตอนพี่น้องคือเก่าครับเด้อสำหรับวันนี้เราได้เป็น หอยนางรมครับเนาะเขาลดราคามาก ได้มาสอง ตลับสองกระปุก เดี๋ยวจะมาเฮ็ดเมนูสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ ก่อนอื่นเราก็หอยมาล้างก่อนนะครับเนาะ ล้างหอยซะก่อนหอยจังสิสะอาด นี่ครับ หอยนางรม ก็ถือว่าหัวใหญ่พอสมควรอยู่ครับตามราคาครับ ล้างแล้วนะครับ นี่เป็นโซดาครับโซดาเย็นเย็นๆเลย โอ้แซ่บเลย แซ่บที่มาจะเข้าครับ ในโซดาซอยทำความสะอาดจากหานาทีครับเดี๋ยวเขาจะมาล้างหรอก เอาครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับหานาทีที่เราตั้งไว้มันก็กะเอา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 ดีครับ ทีนี้มันก็เนื่องจากว่าเราสิ กินสดทานสดนะครับเนาะก็เลยต้องทำความสะอาดจักหน่อย โอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ขาวเยี่ยม ขาวไปเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มเฮ็ดยำกันเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงยำกันเลย นี่เป็นกระเทียมแล้วครับ มันก็สิบุบซะก่อนมันแตกซะก่อน สับมันตอนใหม่ลงไหมครับบ่ถึงกับละเอียดครับหยาบๆใส่ลงไปเลย ตามด้วยตะไคร้ครับซอยถี่เลยครับ หั่นฝอยเลยครับ ซอยแล้วเข้าไปดีครับที่จริงไม่ก็เข้าไปแล้วนะแต่ว่ากินหอมกับไข่ซอยนี่ อาหารที่เป็นอาหารข้าวอาหารสดนี่เป็นตะกินขึ้นครับ พริกสดครับ ผู้ใดสิตำก็ได้ครับ นี่ผม มักซอยนะ เลยมักตำกระตำ ส่วนที่ผมมักซอย เดี๋ยวซอยทีๆครับมักคัก <laughs> จะไม่ยำกินเนาะครับ จะบ่เผ็ดหลายปานใด ตำเอาส่งเผ็ดแห้งซอยเอาคำใดอยากเผ็ดก็ ตักกินนำนะครับคำใดอยากเผ็ดก็บ่ก็เลือกที่บ่ตักก่อนก็ได้ครับว่าคันตำนี่เผ็ดไปนำกันเบิด แล้วแต่ผู้มักครับ หลายเติบแล้ว ตามด้วยใบมะกรูด เดี๋ยวเขาไปมาหั่นฝอยขึ้น ใส่ไปเลย เคี่ยวเล่นครับเนื้อเคี่ยวเทศนะครับ ให้รสชาติ หวานๆเปรี้ยวๆจังหน่อย มันจะมีความฉ่ำน้ำในตัวครับ เข้ากันดีกับพวกเมนู ตำๆยำๆเลย มะนาวครับ ใส่ไปเลยยำมันต้องสมๆจังหน่อย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปเด้อครับ ฝากกดติดตามช่องนั้นด้วยนะครับเด้อกดไลค์คลิปนี้ให้นำแหน่ เป็นกำลังแรงแห่งใจกันครับ เปรี้ยวๆเลย ตามด้วยปลาแดกเสียบปลาร้านัวครับ น้อยๆก็ถือกิน น้ำปลาครับ มื้อนี้บ่ใส่ น้ำตาลนะครับแต่ว่าสิใส่ น้ำผึ้งแทนครับใส่เป็นน้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะครับ ไม่น่าออกจากบาท มาแล้วครับ ก็สิได้มีกลิ่นหอมนะครับนอกจากหวานแล้ว ใส่ไป คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ หอมดีแล้ว หอมข้าว ผมไม่แตะไป กินน้ำผึ้งหอมมะนาวหอมเข้ากันเลย ใครเทียมใบมะกรูดที่หอม เอาหอยเข้ามาเลยบัดนี้นี่ครับหอยเอา ใส่ลงไป เบิดเลย ตามด้วย ผักครับ นี่ผมใส่เป็นผัก ต่างใส่ผักขึ้นใส่นะครับ ใส่สิโคโลกิเลใช่ไหมครับ จะไม่ยำกินครับ เอา คนกันหน่อย เสร็จสับเรียบร้อยครับพี่น้อง ตักใส่จานกันเลยบัดทีนี้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ตักใส่จานแล้ว สำหรับยำ หอยนางรมของเราครับ เนาะแซ่บบ่แซ่บแนวใดก็เดี๋ยวไปลองชิมกันเลยครับบัดนี้ อืมเป็นกับแกล้มเนี่ยเข้าท่าขนาดเลยพี่น้อง มีความหวาน ของน้ำผึ้งนะครับเนาะ น้ำผึ้งมันสิหวาน หอมๆ ในการเลย พอดีเห็นเขามาลดราคาไปครับบอกให้ก็เลยซื้อมาลองมึง มันก็มามันก็ยังสดอยู่ จากสี่สิบห้าครับลดเหลือยี่สิบเก้าบาท ซื้อมาเฮ็ดมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มีตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โควิดบ่ซาเฮาก็สิอยู่นำกันอีกโดนเติบครับกับคลิป กักตัวครัวอีสานนะครับเนาะ อยู่นำกันอีกหลาย อี พี เลยครับ สำหรับคลิปปกติเฮาคลิปยาวคลิปอาหารอีสาน ที่มันมีสตอรี่นำ ก็ยังคงเฮ็ดอยู่ครับยังคงเฮ็ดออกมาอยู่แต่ว่าก็สิห่างกว่าเก่าจักหน่อย ตอนนี้ก็มีมาสอดแทรกเป็น คลิปเอ่อ ตอนนี้ก็มีกักตัวครัวอีสานเราคลิปปกติของช่องอีสานฟิล์มเฮานะครับเนาะ สามหนุ่มเฮา แล้วก็ สิมีมาเพิ่มเป็น ผู้สาวไทยบ้านอีสานฟิล์มนะครับเนาะ ซึ่งที่ผม กำลังถ่ายทำคลิปนี้ ผู้สาวไทยบ้านอีสานฟิล์มก็ไปฮอด อี พี ที่สามแล้วนะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องไว้แน่แล้วการเร็วๆนี้สิมี อีกรายการพิเศษครับคือ สุริยาพาตะลุยครับสิเป็นคลิปแบบพาเดินดงดันป่าครับโดยบ่าวกุ้งสุริยาของเฮานะครับเนาะสิพาหากิน ของป่าครับ จังไดก็ฝากพี่น้องติดตามไว้ด้วยครับเด้อ คำโอเลย โอ้ใส่บักพริกหวานเผ็ดเลย เกลี้ยงตับแล้วพี่น้อง นี่จะบักเรียน โอ้ ขนาดบ่ต่ำมันยังเผ็ดอยู่พี่น้อง <laughs> กัดกินหน่วยมันเลย สวัสดีครับพี่น้องฝากพี่น้องในเด้อสองอีสานฟิล์มของเราฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยครับผมเป็นกำลังแรงแห่งใจปลายนิ้วนึงสัมผัสกดตึ๊กเข้าไปโอ้มีแห้งคักหลาย ฝากพี่น้องนะครับ คลิปหน้าสิเป็นอีหยังเดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมนะครับคลิปนี้ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
โอ้เด้น้องฝากเพลงนี้บอกคำแทนใจถึงฮู้จักกันมาบ่ทันเท่าใด ก็หลงมักเจ้าคักแน่